สวัสดีลูกเพจร้านโตโม่พรมกระดุมนะจ๊ะวันนี้พามาดูรีวิวติดตั้งพรมรถยนต์ของ Honda CR-V Gen 3 นะ ตัวนี้เป็นตัว Gen 3 ลูกค้าเลือกมาเป็นงาน 5D 5D ของทางร้านเราเนี่ยเรามีหลายสีเลยนะ อย่างสีที่ลูกค้าเลือกมาวันนี้จะเป็นดำด้ายครีม งานจะมาแผ่นเดียวกันยาวแบบนี้เลย ตอนนี้เรากำลังเริ่มที่แถว 2 ก่อน เดี๋ยวสักครู่ไปดูแถวอื่นกันต่อจ้ะ ตอนนี้ที่ดูกันอยู่ก็จะเป็นการติดตั้งของแถว 2 นะ งานจะมาเป็นชิ้นเดียวแบบนี้เลย นะ ลูกค้าที่ซื้อไปถ้าเกิดอยู่ต่างจังหวัดให้เราส่งได้เราส่งให้ฟรีนะ แล้วก็ไปติดตามคลิปนี้ได้เลย เดี๋ยวต่อไปเรามาดูในส่วนของคู่หน้ากันบ้าง คู่หน้างานก็จะมายาวแบบนี้เหมือนกัน 1 แผ่นยาวมาเลย ไล่เข้ามาตั้งแต่คนขับนะ มาจนถึงนี่ตามคลิปเลยคนนั่ง เดี๋ยวสักครู่เราไปดูด้านหลังกันต่อจ้ะ ต่อไปจะเป็นส่วนของถาดท้ายนะ ตัวนี้ก็จะเป็นถาดท้ายของ CR-V Gen 3 ลูกค้าก็ติดตั้งได้ง่ายเพราะมันจะมาแผ่นเดียวนะ ปูตามในคลิปนี้ได้เลย 1 แผ่น วางถาดท้ายได้เต็มเลย และงานของเรานะจะมีงานพับเบาะให้ด้วยแบบนี้เลยนะ จะแยกมา 3 ชิ้นสำหรับส่วนของ Honda CR-V Gen 3 นะ ลูกค้าก็ติดตั้งตามชิ้นงานได้เลย 1 2 3 นี่ไล่มาแบบนี้เลย โอเคจ้ะ เดี๋ยวเราไปดูงานเต็มคันกันจ้ะ แล้วก็ติดตั้งเสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยกับ Honda CR-V Gen 3 นะ เดี๋ยวเรามาไล่ดูกันทีละส่วนเลยเริ่มจากส่วนท้ายรถก่อน ที่คุณกำลังเห็นอยู่ตรงนี้จะเป็นถาดท้ายแล้วก็พับเบาะนะ งานติดตั้งเรียบร้อยไปดูข้างในกันต่อ เริ่มจากแถว 2 อันนี้ของคุณลูกค้าจะมีซับด้วยแต่ว่าถอดแล้ว งานแถว 2 นะไล่ไปเลย สีที่กำลังเห็นอยู่คือสีดำด้ายครีมนะ ถ้าลูกค้าอยากได้สีอื่นก็ทักแชท inbox มาได้เลย เดี๋ยวส่งสีให้เลือกได้ แล้วก็สุดท้ายไปดูคู่หน้ากัน คนขับ คนนั่ง เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยกับการติดตั้งงานของพรม 5D นะกับสีดำด้ายครีมจากร้านโตโม่พรมกระดุม อยากได้งานสวยๆแบบนี้โทรมาสั่งได้เลย 091-282-6951 097-974-4659 โอกาสหน้ามีคันไหนอีกติดตามกันในเพจของเราได้เลยทั้งทาง YouTube และ Facebook นะ เดี๋ยวขึ้นช่องทางการค้นหาให้หลังคลิปเลยเข้าไปดูกันได้ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะจ๊ะ วันนี้ขอบคุณมากเลย สวัสดีจ้า